วันนี้ได้มาให้น้ำข้าวโพดหวาน แปลงที่หนึ่งกันนะจ๊ะ เป็นข้าวโพดหวานพันธุ์hybrid 72 ตอนนี้อายุของเขาได้ 54 วันแล้ว ดอกหัวบานละ เกสรเริ่มร่วงแล้วจ้ะ ตอนนี้ดูฝักส่งออกมาทั้งใหญ่ทั้งยาว เพื่อมารับเกสรที่ร่วงของเขา ตอนนี้กำลังผสม เป็นช่วงผสมเลย ทรงที่ออกมาถือว่าสวยใช้ได้ ก็คงง่ายอีกไม่นาน ทรงดีสวยสม่ำเสมอ เพราะแปลงนี้เราก็แต่งต้นแต่งแขนงสองรอบเหมือนกัน รอบที่สองนี่มาแต่งเกือบจะใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายรุ่นจะเบ่งละ มาแต่งอีกรอบนึง แต่เราไม่ได้ทำคลิปลง เพราะถ้าเราแต่งต้นสวยเสมอดี ไม่เอาต้นเล็กหรือว่าต้นรุ่นน้องไว้ ข้าวโพดยังไงก็เวลาแก่ก็แก่เสมอ แล้วก็ฝักจะสวย เพราะว่ามันไม่มีต้นเล็กแย่งการกินอาหาร เพราะว่าถ้ามีต้นเล็กแย่งมั่งอะไรมั่งก็จะต้องมีฝักเล็กฝักน้อย แต่นี่ไม่มี เราแต่งออกเอี่ยมเลย